โอเคฮะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ Yugioh Cross Duel นะฮะ ก็โอเค วันนี้มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาในวันนี้นะ แต่เพิ่งเปิดแค่ 3 ประเทศนะครับ ก็จะมีแคนาดานะครับ ฮ่องกงนะครับ เนเธอร์แลนด์นะฮะ ก็วิธีโหลดของ Android ก็คือเปลี่ยน store taptap นะครับ แล้วก็Untap ไม่ใช่ Untap qoo app นะครับ ทั้ง 3 แอปนี้เนาะ เปลี่ยน store ของ Android เนี่ยใช้แอป VPN เนาะนะครับ แล้วก็กดลบ cache แล้วก็เปลี่ยนเมลนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนสกุลเงินแล้วเราก็หาโหลดได้เลยนะ ส่วน ios ก็เหมือนวิธีเดิมนะครับ ก็คือ เปลี่ยน store แค่นั้นเลยนะครับ เป็นประเทศที่มันเปิดนะ แค่นั้นแหละนะฮะ สำหรับวิธีโหลดก็ลองไปหาวิธีกันดูเนาะนะครับ บอกได้ประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะทีนี้นะครับ สำหรับภาคนี้เนี่ยนะครับ วิธีเล่นมันก็คือมันจะแบ่งเป็น 3 เลนถูกไหมนะครับ
Where are you? You're the one who called me.
สมมติ เดี๋ยวเรื่องนั้นผมขออธิบายในเกมเนาะ เดี๋ยวผมขออธิบายระบบต่างๆของมันก่อนนะครับ ก็เข้ามามันจะให้เราฝึกมันค่อนข้างสอนเราเล่นแหละนะครับ แต่ผมขอรับของตัวนี้นิดนึงนะครับ โอเค นี่ฮะ มีของตรงนี้ก็มารับด้วยเนาะนะครับ แล้วก็เกมนี้มี rank นะครับ มีโหมดเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เบื่อ Master Duel นะครับ เบื่อการรำก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ เกมนี้ไม่ต้องรำนะ เกมนี้มี Tag Duel นะครับ มี rank match นะครับ มี raid boss ประมาณนั้น มันเรียกว่า raid duel เนาะ แล้วก็มี rank 4 คนนะครับ แล้วก็สร้างห้องนะครับ แล้วมีอีเวนต์เนาะ เกมเพิ่งเปิดวันนี้ก็ยังไม่มีอีเวนต์นะครับ แต่มีโหมดอื่นให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ การ์ดตรงนี้จะเป็นจัด deck เนาะนะครับ แล้วก็พอฝึกเสร็จเนี่ย คุณจะได้เลือก S Monster 1 ตัวนะครับ มันจะเป็น deck ของมันเลย ซึ่งผมนี่เป็น Black Magician มานะครับ แล้วก็พวกมอนเนี่ย มันจะมี skill Master ของ S Mon เราด้วยเนาะ อย่าง Blue Eye เงี้ยที่มันให้ยืมอะครับ มันก็เอฟเฟกต์คือ ยิงได้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาชานะครับ อันนี้ผมอัดในโทรศัพท์เนาะ พยายาม ในโปรแกรมจะรองรับแต่มันไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันไม่รองรับเนาะ แล้วก็ผมลองในแท็บมันกดโหลดไม่ได้นะฮะผมเลยอัดในโทรศัพท์ให้ดูนะครับ โอเค ส่วนหน้านี้นะครับเป็น shop นะครับคริสตัลนะครับ มันก็คือเป็นการแลกของธรรมดานั่นแหละนะครับ อันนี้ไม่ใช่แลกของผมจำผิด อันนี้เป็นเติมเนาะนะครับ trade การ์ดนะครับ เราก็จะเอาแต้มเนี่ยมาแลกการ์ดตรงนี้นะครับ เกมนี้จะเป็นมอนเหลืองทุกตัวครับ แล้วก็ rate ก็จะเหมือน Master Duel นะ UR SR นะครับ rare นะครับ ประมาณนั้น หน้านี้ก็จะเป็น Accessory นะครับ พวกนี้นะครับ สามารถมาแลกที่หน้านี้ได้นะ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อคุณจะได้เข้าใจเกมง่ายๆเนาะนะครับ ก็ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกด rank match 4คนนะ โอเคผมอยู่ที่ Rookie นะเพิ่ง ฝึกมาเมื่อกี้เลย แล้วก็กดเริ่มเลยฮะ โอเค กดไปเลยฮะ กด rank match นะครับ เราต้องเสียตั๋วเพื่อเข้าเล่นด้วยนะครับ ประมาณนั้น วิธีโหลดก็ไม่ยากนะ ถ้ามุดเป็นก็โหลดแป๊บเดียวฮะ แล้วเข้ามาฝึกนิดนึงเนาะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ รอห้องแป๊บนึงฮะตอนนี้นะครับ โอเคเราเจอห้องแล้วครับตอนนี้นะ จริงๆผมอัดตอนฝึกให้ดูนะ แต่ว่าผมลืมเปิดไมค์ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ อันนี้มันก็จะบอกเนาะนะครับ รอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวรอห้องมานะครับ
The winds of battle will swirl until the end of time.
มาแล้วฮะห้องนะครับ โอเคครับมันจะแบ่งเป็น3เลนงี้นะฮะ
Duel!
เดี๋ยวผมจะขออธิบายเกมก่อนนะ คือสมมุติคุณมีเลนเดียวนะ
Draw a card.
แล้วเลนที่เหลือเนี่ยมอนเข้าเนี่ยมันจะตี life point คุณ
It's the main phase of the first turn.
โดยตรงเลยนะ แล้วเพราะฉะนั้นก็อย่ารีบนะ แล้วก็การโจมตีของเกมนี้เนี่ย มันจะเป็นตีแบบลดพลังนะ สมมติคุณได้ 1,200 คุณถูกตี 1,100 นะครับ คุณก็จะเหลือ def 200 มันจะตีทุกตัวมีสิทธิ์ตายว่างั้นเถอะนะฮะ ไม่มีตัวไหนหนามากนะครับ ก็เดี๋ยวเกมนี้ผมจะตั้งเจ้านี่นะครับ เป็นป้องกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันหักพลังโจมตีเขาได้เนาะนะครับ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งเจ้านี่เป็นโจมตีนะครับ จริงๆมันสามารถสั่งเวอร์ได้ตั้งแต่ turn แรกแต่ผมยังไม่เอาแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็กด ready นะครับ เพื่อผ่าน turn นะครับ
Are you ready?
ผมขออภัยฮะ แบตจะหมดนะครับ โอเค แล้วมอนมันก็จะมีโมเดลขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จะลงมาฮะ ควรลงให้ครบ3เลนเนาะ เพื่อกันบ้านด้วยนะ แล้วก็กันเขาแล้วเราก็ได้ตีเขาด้วยเนาะนะครับ ประมาณนั้น อ่ะอย่างคนนี้จะไปตีคนนู้นถูกไหมเส้นเนี้ยเขาผ่านได้เขาจะตี
Not bad.
life point โดยตรงได้เลยนะครับประมาณนั้น
Enter the battle phase.
Battle Phase ครับ
I activate my spell card!
เขาใช้
What?
controller นะครับสามารถชี้มอนหนึ่งตัวครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็นโจมตีเนาะน่าจะใช่นะครับ โอเคฮะเราต้องกด ready ผมลืมนะครับ
Full speed ahead!
มันก็จะไปรวมกันตรงกลางนะแล้วก็บวกกันนะ
How's that?
อันนี้มันจะตีแล้ว attack คนเหลือ100เห็นไหมนะฮะมันจะลดพลังโจมตีเท่ากับพลัง
What a joke! No!
ที่เขาอยู่เนาะสมมติเขาตั้งกันเราก็ จะคำนวณจากตั้งกันนะ
We end our turn.
เอาโจมเรามาวัดกับตั้งกันเขานะครับโอเคเข้า
Draw a card.
turn เรานะครับ
It's the main phase of the second turn.
อันนี้น่าจะการ์ด Rush Duel นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <coughs> ถ้าเป็นรูปการ์ดอย่างนี้นะ
No monsters are coming your way, but stay alert.
โอเค เราสามารถเรียกตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ โอเคบ้านกลางเราแตกแล้วนะตอนนี้ งั้นผมขอสังเวย2ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันใกล้ตายอยู่แล้วเนาะ สังเวยฮะ
Your tribute summon was successful.
แล้วกด ready เลยเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับ
Show 'em!
เลนกลางผมเนี่ยตัวเขาเข้า ได้เนาะ
Let them witness the cause of their demise.
นะครับผมลืมด้วยเวลามันจะหมดอ่ะนะ รีบๆเล่นหน่อยนะเกมนี้ไม่ต้องรำอะไรเยอะนะครับแค่ลงมอนแล้วก็วางกับดักประมาณนั้นนะครับ
I summon a monster!
แล้วก็กันบ้านเราให้ได้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็เกมนี้มีแชทให้บอกพูดคุยกับเพื่อนได้ตรงนี้ด้วยเนาะนะครับ ผมจำได้ว่ามีแชทให้กดคุยอยู่เนาะนะครับ
I activate my skill! I activate my skill!
แล้วก็มี Duel Log เหมือน Master Duel นะครับประมาณนั้น
Enter the battle phase.
Battle Phase ครับประมาณนั้น
What will you do?
เอากด Ready ไปเลยฮะ
Full speed ahead!
มันก็จะไปรวมกันเหมือนเดิมแล้วก็ตีกันเลยนะ ไม่นะ
What?
มันใช้ skill ได้นะครับ กดใช้ skill เลยครับ
We end our turn.
อันนี้มันก็จะวัดกันที่ life point เนาะ
Draw a card.
โอเค อันนี้เป็นผนึกการโจมตีนะ ครับ
It's the main phase of the third turn.
Main phase นะครับ
No monsters are coming your way,
เรา สามารถตีกลางได้นะ จริงๆนะครับ
but stay alert.
โอเคฮะ ไป ต่อ
Are you ready?
อันนี้ผมก็เล่นเพิ่งเล่นมาไม่นานนะ ก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ
I summon a monster!
โอเคเขาเรียกออกมาฮะ
I activate my skill!
Enter the battle phase.
Battle Phase ก็เหมือนทุก turn นะครับ
What will you do?
กด ready ไปเลยผมไม่มีมอนลงแล้วนะ
Full speed ahead!
โอเคก็จะไปตรงกลางเหมือนเดิมนะ แต่ว่า Black Magician ติดกับดักนะ ทำให้ไม่สามารถ move ช่องได้ประมาณนั้นนะครับ
What?
ไม่สามารถเดินได้นั่นเองนะ
You amateur.
อันนี้มันเป็นช่องว่างมันก็ตีเข้าเลยนะ
Ooh, you're in first. We end our turn.
ตอนนี้ life point เรานำนะครับ เราก็เลย ขึ้นเป็นที่1นะ
Crushing this opponent may be easier than I thought.
เฟเทอร์ แมนครับ Main phase ที่4ครับ ผมวางช่องกลางแล้วกันนะ เพราะว่า
No monsters are coming your way,
กลางเขาโล่งอ่ะ
but stay alert.
กด ready เลยครับ เราต้องรอทุกคนนะ ทุกคนมีสิทธิ์ทำพร้อมๆกันนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็มารีวิวสั้นๆนะวันนี้นะฮะ เดี๋ยวน่าจะลงคืนนี้แหละนะ
Are you ready?
โอเคครับ เฟเทอร์แมนครับ
Show
เราลงมาแล้วนะ เฟเทอร์แมนนะครับ
Turn up the heat, Odd Eyes Pendulum Dragon!
ออสไอครับ แอนิเมชันสุดๆฮะ เกมภาคนี้นะครับ แอนิเมชันสุดมาก คุณต้องลองไปดูไอฮะ ตอนที่มันให้ยืมนะ
I activate my skill!
เขาใช้ skill ฮะ ปั๊บพลังนะครับ
Enter the battle phase.
Battle Phase เหมือนเดิมเลยนะครับ เกมมันก็ประมาณนี้แหละนะ เขา ใช้ controller บิดนะครับ
What will you do?
แบ็คแมนิเชียนผมโดนล็อกอ่ะ <laughs> อุ้ยผมลงกดนะครับ
Full speed ahead! What a joke!
ตีแตกไปฮะ นะครับ
Go! On
What?
เห็นไหมออนไอเขาตีผลตายก็จริงแต่พลังโจมตีเขาลดนะ
You amateur. You fell? We end our turn.
ตอนนี้ฮะไลท์เขานำผมมาแล้ว นะจากคนนั้นนะครับ
Draw a card. It's the main phase of the fifth turn.
นี่นะครับมันมีแชทให้คุยตรงนี้ด้วยนะ มีอุโมจินะครับ ประมาณนั้น
Keep your eye on that lane. Huh. It's just one monster.
งั้นผมให้เขาตามตัวนี้ไปเลยแล้วกัน
Only an ace monster can pose such a threat.
โอเค กด ready ไปเลยนะครับ ผมไม่มีรายเลือดแหละ
Are you ready? Show 'em!
เกมมันก็ประมาณนี้ฮะ ลองไปเล่นกันดูครับ แค่มาแนะนำเฉยๆนะวันนี้ แต่ผมคงเล่นยาวอ่ะ เพราะ Master Duel จริงๆมันน่าเบื่อมากฮะ ตอนนี้อีเวนต์นานๆก็มาทีเนาะ แล้วก็ deck มันก็ต้องรอของใหม่นะครับ
Enter the battle phase.
ถ้าเบื่อๆเอาลองมาเล่นภาคนี้ ได้นะ
What will you do?
กด Ready ไปฮะ
Full speed ahead!
No!
What?
เขาใช้ skill ครับ
You amateur.
มอนผมก็ฟาดเข้าไปอีก200นะครับ
Ooh, you're in first.
เพราะช่องนั้นมันโล่งเนาะ พอมันโล่งเนี่ยมันตีเข้า life point โดยตรงได้เลยนะครับ แต่ออนไอเข้ามานะ เขามาตีหน้าบ้านหมด500นะ
No!
โดนมา500ครับ
You fell? We end our turn.
โอเค life point ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอันดับนะ
Draw a card. It's the main phase of the sixth turn.
กับดักใบนี้เนี่ย
Keep your eye on that lane. Huh.
มัน
It's just one monster.
ผมขอดู def ออนไอหน่อย
Only an ace monster can pose such a threat.
def 2,000 นะ โอเค ผลทำไม่ได้แล้วนะ มอนหมด ผมต้องทนรอมอนที่จะมาตีออนไอตายนะตอนนี้
Are you ready?
มาแล้วสตาร์ดันฮะ
I summon a monster!
เสียดายแบ็คเบเชียนผมโดนล็อกอะนะฮะ
Enter the battle phase. What will you do?
Battle Phase ฮะ ก็กดพร้อมเลย ไม่มีอะไรฮะ จริงๆจับออนไอบิดก็ได้ แต่ว่าผมว่า500ผมไม่เจ็บอะไรเยอะ
Full speed ahead! This is the moment we were waiting for.
I activate my trap card!
ก็แค่มาเล่นให้ดูนะวันนี้นะครับ มาแนะนำเฉยเผื่ออยากลองเล่นดูนะ แต่เพิ่งเปิด3ประเทศเนาะนะครับตอนนี้
What?
Spiral Flame Strike!
นะครับ เลนที่มันไม่มีคนกันมันก็จะโดนตีอย่างนี้นะ
You fell?
ตอนนี้ยูยะเนี่ยจะตายแล้วนะครับ
What a joke! We end our turn. Draw a card.
โอเค
It's the main phase of the seventh turn.
โอเค main phase ฮะ เรามีมอนเล่นแล้วนะ
Keep your eye on that lane. Huh. It's just one monster. Only an ace monster can pose such a threat.
โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
Are you ready?
ตอนนี้ผมก็มีตัวกันออดไอเรียบร้อยนะครับ
Show 'em!
I summon a monster!
ก็ถ้าเกิดลองมาเล่นดูก็ได้นะ แต่ผมน่าจะลงแรงยาวๆนะเกมนี้นะครับ
Enter the battle phase.
Battle Phase ครับ เหมือนเดิม เลย
What will you do?
Full speed ahead!
How's that? Odd Eyes!
เรียบร้อยครับออนไลน์ร่วงมาแล้วฮะ
What a joke! You amateur. You've moved up.
How's that?
What?
เรียบร้อยฮะร่วงมาแล้วฮะ
Direct attack!
นะครับมอนทุกตัวก็มีสิทธิ์ตายหมดนะมันก็จะไม่ยืนคงกระพันตลอดไปเนาะนะครับเพราะมันโดนพลพลังอย่างนี้นะฮะ
Phew!
We end our turn.
โอเคเราขึ้นมาเป็นที่2 ครับตอนนี้
Draw a card. It's the last turn. Keep your eye on that lane.
ผมลงมาช่วงกลางแล้วกันนะครับผมไม่มีตัวกลางๆนะ
Huh. It's just one monster.
โอเคเทอนี้ก็จบลงเท่านี้แล้วกันนะครับ เกมมันก็ประมาณนี้ฮะลองไปเล่นดูกันได้นะครับ
Are you ready?
ตอนนี้ก็เป็น main phase สุดท้ายเนาะ
Show 'em!
เขาให้ทั้งหมด8 main phase เนาะครับ
I summon a monster!
ขออภัยฮะ
I activate my skill!
เขาใช้เอฟเฟกต์นะครับ
I activate my skill!
เขา buff พลังขึ้นมานะ
Enter the battle phase. What will you do?
ยังไม่ใช้ดีกว่าผมเก็บไว้ดีกว่าฮะเพราะยังไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วตอนนี้ เอาพนุนกด ready ฮะ
Full speed ahead! What a joke!
Direct attack!
เรียบร้อยฮะโดนลุมตีบ้านฮะตอนนี้ไม่มีตัวกันฮะ
Phew! No!
What a joke! What?
ผมได้กลับมือมามันก็มีข้อดีตรงที่ผมจะพลังโจมตีเท่าเดิมเนาะ
You amateur.
1,400 นะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับเกมนี้เนาะ ก็เขาจะให้ main phase กับ Battle Phase ทั้งหมด 8 ครั้งเนาะนะฮะ ก็ลอง คิดกันดูฮะว่าเราจะตียังไงดีฮะนะ
This result can't be considered a win!
ก็เกมนี้ผมก็ได้เป็นที่อันดับ 2 เนาะนะครับ แบตจะหมดแล้ว ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละนะครับ มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะ โอเคฮะ งั้นเราก็ได้พอเราจบเกมเราก็จะได้แต้มประมาณนี้มานะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนั่นมันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็เกมเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะ ก็ตามวิธีดาวน์โหลดก็ตามที่บอกไปเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เกมประมาณนี้การ์ดที่เลือกก็ลองเลือก deck กันดูดีๆฮะ ผมเลือกเป็น Black Magician มานะ มันมีหลาย deck ให้เลือกเนาะนะครับ ประมาณนั้น มันให้เลือก Ace Monster แล้วเราจะได้ deck แถมมานะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ